ค่ะคุณหมอ ใช่ค่ะที่ที่ติดต่อไว้ค่ะ พอดีจะจะแก้จมูกค่ะ จมูกมันเบี้ยว อ๋อ ค่ะก่อนก่อนหน้านี้เป็นเป็นซิลิโคนค่ะ อ๋อถ้าถ้าจะแก้ต้องใช้กระดูกหลังหูเหรอคะ ใช้กระดูกอ่อนหลังหู
ให้ให้รางวัลให้รางวัล
อ๋อ กระดูกอ่อนหลังหู ใช้ใช้ของหลานได้ไหมคะ ใช่ค่ะหลานหลานแท้ๆเลยค่ะ กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือดน่าจะกรุ๊ปกรุ๊ปเลือดเดียวกันเอ้ยจอยจอยกรุ๊ปเลือดอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ ใช่ค่ะโอน่าจะโอด้วยกัน หลานสิบขวบค่ะใช้ใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
จะอายุเท่าไหร่ ถามก่อน
ใช่ค่ะกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนหลังหู หลังหูของเด็ก ใช่ค่ะ อ๋อ
ให้แหละให้ไหม
ไอ้จอย ขอกระดูกหลังหูทำจมูกหน่อยนะ เอา แบบ
เอาหมอบอกถ้าเป็นหลานแท้ๆได้ได้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นหลานแท้ๆได้อยู่เข้ากันได้อยู่ใช่ไหมคะ อ๋อใช่ค่ะน้องอายุสิบขวบ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
สิบขวบเต็มหรือยัง
สิบขวบเดี๋ยวคุณหมอว่าเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันงอกออกมาใหม่ อืม ค่ะก็น่าจะช่วงหลังสงกรานต์ค่ะ เพราะว่าตอนช่วงนี้น้องปิดเทอม อืม พักพักฟื้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ตัดไปเยอะ
อ๋อผ่าตัดหนึ่งหนึ่งวันแล้วก็พักฟื้นเดี๋ยวก็หาย
ตัดไปเยอะไหม ถามหมอสิ
เยอะใช้เยอะไหมคะ อ๋อไม่เยอะประมาณครึ่งครึ่งนิ้วก้อย
เอาหูหูซ้ายหรือหูขวา
หูข้างไหนได้คะ อ๋อต้องดูก่อน อ๋อโอเค ค่ะ กรุ๊ปเลือดเดียวกันร้านแท้ๆค่ะร้านแท้ๆเลย แท้ๆก็เข้ากันได้ใช่ไหมคะ
เราต้องถามหลานไหมต้องถามสมัครใจไหม
โอเค enjoy ได้ไหมนี่
น่า น่าจะได้เลยใช่ไหม ได้ได้บอกหมอเลยมาหมอหมอได้ได้อยู่
เอาทำไมทำได้อย่างนั้นมันโป่งออกมาได้อยู่
เอา อัญญาก็ตัวเล็กไหมลูกอันนี้วางจมูกเบี้ยวไหม
สิบขวบใช่ไหมคะ
สิบขวบขึ้นไปใช่ไหม
สิบขวบพอดีอ๋อปีนี้สิบแกเข้าสิบเอ็ดแล้วค่ะ สองห้าอะไรนะสองห้าห้าแปดใช่ใช่ค่ะสิบเต็มแล้ว
สิบ
เลยมาแล้วค่ะวันเกิดเอ่อเดือนมกรา อืมโอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัด
น่าจะยอม
นัดวันอีกทีเดี๋ยว
เด็กน่าจะยอมแหละได้ได้อยู่เป็นหลานแท้ๆไง
ใช่ค่ะ ร้านน่าจะโอเคอยู่ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัดวันหลังสงกรานต์นะคะคุณหมอ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรอันนี้ สรุปยังไง
ก็นั่นแหละ
หมอจะให้ทำอะไร
เอากระดูก หลังหู
กระดูกหลังหู
กระดูกอ่อนหลังหู เอามาใส่ตรงนี้แทน
อ่า อ๋อเขาจะเอาซิลิโคนออก
มันถึงจะแก้ได้อืมไม่งั้นมันก็แก้ไม่ได้
อันนี้เลยบอกว่าเรามีหลานใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าใช้กระดูกอ่อน
ใช้ของหลานใช้กระดูกหลังหูของหลานได้ใช่ไหม
เอาใส่หัว
เอา
ไหนจับจับดูซิแม่ไปจับดูซิ
เดี๋ยวมันก็
กระดูกข้างไหนข้างไหนน่าจะได้เนี่ย
ข้างไหนลูกเออดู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  ข้างไหนไม่ค่อยได้ใช้ ข้างไหนไม่ค่อยได้ใช้
ดูข้าง กระดูกอ่อนนะมันไม่ได้ใช้นะ นั่นแหละพอดีเลยเธอก็ไปทำเดี๋ยวโอ้ยลืมถามคุณหมอเดี๋ยวให้คุณหมอทำ
นี่
อันนี้ให้เลย ทำให้มัน หายตึงเนาะด้วยกันเลยเนาะทีเดียว สองข้างเลยตัดออกแล้วมันก็จะ เป็นอย่างนี้เออ เธอสี่ขวบแล้วเธอทำได้อยู่
เอาอันนี้แต่ว่าอันนี้บอกว่าหลานยอมใช่ไหมที่บอกมาเมื่อกี้ว่าหลานโอเคอยู่ใช่ไหม
เออบอกว่าหลานอาจจะโอเคหมอบอกเออเดี๋ยวจะให้นัดวันหลังสงกรานต์เธอกลับมาพอดีเลย
หลังสงกรานต์
เอา
เอา
ทำไม
ก็หลานรักอ่ะ จะให้ของใครจะให้พี่พี่โน่เหรอ นิดเดียวต้องก็ข้างข้างซ้ายก็ได้เนี่ยข้างซ้ายไม่ค่อยได้ใช้หรอก เอา อันนี้ ทำไงอ่ะ
ทำท่ากัน
หรือข้างขวาลูกข้างขวาไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม
ไม่
เอา อันนี้รับอันนี้รับปากหมอไปแล้วว่าใช้ของหลานได้
ไม่
ต้องเป็นหลานแท้ๆ
ไม่
ตีโนก็ไม่ได้นะ งั้นอันนี้ก็จะถูกเบี้ยวอยู่งั้นแหละ นะ จอย เนี่ยใช้ตรงเนี้ย เดี๋ยวอันนี้ถ่ายคลิปให้หมอหมอครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เออให้ดูให้ดู
อันนี้เดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเอาถ่ายให้หมอดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ให้ดู เนี่ยขวบ
อาจจะเอาข้างซ้ายครับ
ไม่
เอา
ไม่
นิดเดียวเขาฉีดยาชา เขาฉีดยาชาให้อยู่ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยคุยกัน เออดีโอเคเดี๋ยวให้นิกโทรหาหมอใหม่ โอเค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 